คนมัน <coughs> จะเลวขนาดไหนก็ไม่รู้นะถึงขนาดว่าเพื่อนบ้านไม่คบเลยเปลี่ยนจากสถานะเพื่อนบ้านเป็นคนข้างบ้านเงี้ยนะครับ มันต้องเลวขนาดไหนจริงๆอยากจะถามพี่น้องจริงๆนะคือวันนี้เนี่ยนะครับ คนที่พยายามจะสนับสนุนคนที่พยายามจะแบกเขมรเนี่ยวันนี้คิดหนักกันเป็นแถวเลยนะครับแล้วไอ้ประเทศที่เคยแบกกันเอาไว้ที่อยากจะแบกอยากจะวิ่งเข้ามาช่วยแบกอีกเนี่ยนะมันก็ไม่มีใครออกมาแล้ววันนี้ หลังจากที่นะครับหวังอี้นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีน หรือเขาเรียกว่าร่างทรงของสีจิ้นผิงที่กำกับดูแลนโยบายต่างประเทศได้ออกมาเชิญประเทศไทยประเทศลาวประเทศเวียดนามและประเทศพม่าซึ่ง มันกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากเลยที่มีพม่าเข้ามาร่วมด้วย แต่ว่าวันนี้หวังอี้เขาคุยอะไรเขาต้องการอะไรและเขาทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้สำหรับวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาพูดเนี่ยนะครับมันมีข่าวล่าสุดออกมาซึ่ง ผมคิดว่ามันคงมาถึงทางตันแล้วล่ะเกมไทยกับเขมรเนี่ยมันคงจะมาถึงทางตันแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับประเทศที่เป็นพันธมิตรกับเขมรก็มีอยู่หลายประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกตะวันออกกลางเนี่ยมีอยู่หลายประเทศด้วยกันที่เขมรไปค้าขายด้วยไปอะไรด้วยส่งออกไปขายเขาด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะมีอยู่หลายประเทศแต่หลายประเทศพวกนั้นกลับที่ไม่พูดคือไม่แสดงออกว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับทางการเขมรซึ่งเขมรจริงๆเขาก็ดูท่าทีหลายประเทศนี้อยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายแม่งเหลือแต่อเมริกาที่เป็นข่าวว่าอเมริกานี่เข้ามาแบกเข้ามาอุ้มเขมรเอาไว้จนกระทั่งจีนเนี่ย งดออกเสียงในที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาตินะครับไม่ใช่ที่ประชุมใหญ่ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจีนไม่ออกเสียงเลย ซึ่งทำให้เขมรเนี่ยกลายเป็นเรื่อง เจ็บจี๊ดมากเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากที่ว่าปกติเขาไปออกเสียงกันอยู่ในนั้นจีนจะโหวตให้เขมรทุกเรื่อง มีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เขมรเนี่ยไม่ได้รับการโหวตจากจีนเพราะจีนเหมือนก็จะรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วเขารู้ว่าเขมรกำลังทำอะไรอยู่ และผมเชื่อว่าเขมรจีนเขาไม่พอใจเขมรตั้งแต่ที่วันที่นายฮุนมันเน็ตเนี่ยนะครับได้ไปเรียกสหรัฐมาจอดเรือแล้วก็มีการไปทานข้าวเลี้ยงรับรองแล้วก็มีการพูดคุยว่าจะมีการรื้อฟื้นการฝึกนะครับอังกอร์อินอะไรอังกอร์ snake snake งูอะไรของแม่งนั่นแหละจีนเขาไม่พอใจ นะครับอันนี้คือผลพวงที่จีนเขาเริ่มสงสัยว่าไอ้เหี้ยนี่จะหักหลังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ ไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าผลของการประชุมพูดคุยหารืออย่าเรียกว่าประชุมเลยเรียกว่าเป็นการหารือพูดคุยกันนอกรอบมีไทยพม่าลาวเวียดนาม แล้วก็มีจีนเป็นต้นโผก็คือมีคุณหวังอี้เป็นต้นโผเนี่ยซึ่งผมเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันแต่ภาพที่มันออกมามันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้แน่นอนครับการพบปะพูดคุยโดยที่ไม่มีเขมรเลยเนี่ยจะให้เราไปตีความเป็นอย่างอื่นเนี่ยแม่งไม่ได้เลยเหี้ยนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องพูดคุยถึงเรื่องเขมร เรื่องมันเป็นแบบนี้ จริงไหมครับ ไม่มีเขมรเข้ามาร่วมด้วยคืออะไรอ่ะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากแล้วครับที่เขมรเนี่ยพอรู้แล้วเนี่ยวันนี้นายฮุนเซนสติแตก สติแตกเลยและนายฮุนเซนได้พูดเป็นเปรยๆ พูดเปรยๆไว้ว่า ถึงแม้วันนี้จะมีเพียงเราลำพังแต่เราก็ต้องสู้อย่างเต็มกำลังเพื่อรักษาอธิปไตยของเขมรเอาไว้ ถึงแม้ว่าเราจะถูกรังแกจากประเทศข้างๆ ถึงแม้เราจะถูกบุกรุกจากผู้บุกรุกนะครับซึ่งคำพูดทุกคำพูดล้วนแล้วแต่เป็นคำพูดปลุกใจทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันกำลังบ่งบอกว่าผู้นำประเทศคือนายฮุนเซนเนี่ยพบทางตันแล้วมันไปต่ออย่างอื่นไม่ได้แล้ว และผมดูเหมือนประหนึ่งว่าฮุนเซนก็พร้อมที่จะอะไรครับพร้อมที่จะทำการรบเต็มรูปแบบแต่ทีนี้ไอ้ความหมายของการรบเต็มรูปแบบของเขมรเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แน่นอนครับตอนนี้เขมรมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่ากลัวสุดก็คือโดรน โดรนเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดเป็นอาวุธที่มันมากับความเงียบ และมันพร้อมที่จะสังหารคนได้ตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เขมรมีและสิ่งเป็นสิ่งที่เขมรเขาพยายามจะพูดอยู่ตลอดเวลารวมถึงช่วง 2-3 วันนี้กลุ่มทหารบาร์บีคิวของเขมรได้รับการฝึกอบรมการใช้โดรนซึ่ง <coughs> นะครับข่าวลือเขาว่ามาว่าเป็นการฝึกโดรนแบบกามิกาเซ่แล้วก็เป็นโดรนที่ใช้เขาเรียกโดรนพิฆาตที่ติดผูกเอาไว้กับปืนกลขนาดเล็กขนาดเบา นะครับโดยมีกลุ่มกองกำลังกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ทราบสัญชาติเขาก็มาเป็นคนฝึกให้นะครับน่าจะเป็นพวกเทพเซียนเป็นพวกชั้นอ๋องในการเล่นโดรนก็มาฝึกให้กับกองทัพบาร์บีคิวซึ่งจะเอาไปใช้แล้วผมก็มั่นใจครับว่าการที่เขาฝึกโดรนเอาไว้เนี่ยเพื่อยุทธการ2ยุทธการเท่านั้นเองยุทธการ1ยุทธการตาเมืองทมแล้วก็ยุทธการตาควายเขาจะใช้2พื้นที่นี้เท่านั้นแต่ปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับว่าเขาฝึกแล้วเขามีกระสุนเขามีระเบิดเยอะขนาดพอที่จะเอามาติดเป็นพันๆลูกเลยเหรอเขาจะมีขนาดนั้นเลยเหรออันนี้คือสิ่งที่น่าติดตามน่าสนใจแต่ที่มันน่าสนใจไปกว่านี้หลังจากที่มีการพูดคุยกัน 4-5 ประเทศโดยมีจีนเป็นหัวเรือใหญ่นะครับทำให้นายฮุนเซนต้องประกาศออกมาต้องพูดออกมาลอยๆว่า เราไม่มีใครนะครับจะมาช่วยเราแต่เราก็พร้อมที่จะต่อสู้และยืนหยัดในการปกป้องอธิปไตยขึ้นเป็นคำพูดปลุกใจไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ต้องการทำให้คนในเขมรมีจิตใจห้าวหาญนะครับประกอบกับที่นายฮุนเซนมีนโยบายที่จะเอาเยาวชนพากันไปตายอยู่ตามหน้าแนว นายฮุนเซนมีนโยบายที่จะเอาประชาชนของเขาไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงหรือคนแก่คนชราสตรีมีครรภ์ผมว่าเขาพร้อมพาคนพวกนี้ไปหมดและไอ้คนพวกนี้ส่วนใหญ่ที่ไปก็เป็นอะไรครับก็จะเป็นลูกเมียของทหารอยู่ในนั้น แต่ส่วนเทคนิคในการหลอกไปอะไรไปนี่ผมก็คงจะคาดเดาใจฮุนเซนมันไม่ได้แต่ที่แน่ๆก็คือหมายความว่ายุทธศาสตร์นี้ยุทธวิธีแบบนี้เขาใช้แน่และผมเชื่อว่านี่คือการรบครั้งสุดท้ายของเขมรและจะปิดตำนานเขมรจะเปลี่ยนนะครับไม่มีวันกลับมาเป็นเขมรเหมือนเดิมและผู้นำเขมรคงไม่มีชื่อนายฮุนเซนอีกต่อไป น่าจะเป็นคนอื่นแล้วทีนี้แต่แน่นอนครับถึงแม้ว่านายฮุนเซนจะไม่ได้เป็นผู้นำเขมรอีกต่อไปก็สมรังสีก็ไม่ได้เป็นผู้นำไม่มีโอกาสกลับเข้ามาในเขมรอีกต่อไป เพราะในเขมรนี่ถึงแม้ว่าตายตัวนายฮุนเซนครอบครัวตระกูลฮุนจะหายล้มหายตายจากนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับผมขอยืนยันว่ามันยังมีตัวตายตัวแทนของฮุนเซนอยู่อย่างน้อยก็พวกทหารเนี่ยที่มันยังจงรักภักดีกับนายฮุนเซนมันก็ยังแฝงตัวอยู่แม้กระทั่งทหารเขมรแดงก็ยังปะปนอยู่ในนั้นเนี่ย ฉะนั้นเขมรจะไม่มีวันสงบถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนไป เขาอาจจะไม่ได้มาลุกรานไทยอีกต่อไปการเจรจาเรื่องปักแนวเขตชายแดนก็คงจะต้องยืดเยื้อกันต่อไปแต่ทั้งหลายทั้งปวงประเด็นประเทศเขมรจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้อีกนอกจากจะปลุกเรื่องของความคลั่งชาติและการเสียดินแดนซึ่งเขมรจะต้องทำคอนเทนต์เหล่านี้ไปหลอกประชาชนตัวเองเราจะต้องเจอกับคนแบบนี้อีกเยอะและอีกมากมายหลายครั้งดังนั้นการสร้างกำแพงจึงเป็นหนทางที่ดีที่สุดจุดไหนสร้างได้สร้างไปก่อนจุดไหนที่จะต้องตกลงแบ่งปันกันก็ค้างเอาไว้ก่อน ให้อะไรครับให้ขึงลวดหนามทิ้งเอาไว้เขมรมันก็ขึงของมันเราก็ขึงของเรานะครับไอ้ตรงไหนที่มันไม่ต้องขึงที่มันชัดเจนแล้วเราก็ไปปักหมุดไว้ตรงนั้นก็คือพูดง่ายๆก็ต้องทำกันแบบนี้ ฉะนั้นสิ่งที่นายฮุนเซนรั่วและพูดออกมาว่าเขาพร้อมที่จะมีปัญหากับ 4-5 ประเทศนี้หมายความว่าฮุนเซนบิดหวังอี้แน่นอนจากการคุยโทรศัพท์สายตรงส่วนตัว ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็มี QR code แล้วก็ยังมีปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้รวมถึงถ้าท่านใดอยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุยอยากจะมาเสนอความเห็นมีรูปภาพอะไรอยากให้ดูอย่าลืมไปกดติดตาม Facebook แฟนเพจ Facebook นะครับที่ชื่อเขมรวันนี้สแกนเข้าไปได้เลยครับหรือไม่ก็ Line Open Chat นะครับก็มีสแกนให้ได้ด้วยเหมือนกันก็ลองดูนะครับไปแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่ภายในเพื่อนๆเรายังรอกันอยู่ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ